พอดแคสต์ Saytayaw ขยับสมองมองไปข้างหน้า กับแรงบันดาลใจดีๆ เมื่อชีวิตเข้าเขตวิกฤต สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของคุณคือ ประหยัดหรือลดค่าใช้จ่าย จนบางครั้งลืมไปเลยว่าต้องเพิ่มรายได้ การหาเงิน 100 มันง่ายกว่า การพยายามประหยัดเงิน 100 ยิ่งคุณเข้าใจสิ่งนี้เร็วเท่าไหร่ ชีวิตคุณก็จะดีขึ้นมากเท่านั้น อีลอน มัสก์ แรงบันดาลใจดีๆ จากสายตายาว
ทุกคนล้วนมีความสำเร็จเล็กๆ ถ้าความสำเร็จนั้นทำมาเยอะแล้ว เราจงไปสนุกกับความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อย่าเพลิดเพลินกับความสำเร็จเล็กๆ จงมุ่งมั่นพัฒนาความสำเร็จให้ใหญ่ขึ้น แรงบันดาลใจดีๆ จากสายตายาว
การที่มีคนผ่านเข้ามาในชีวิตเป็นเรื่องปกติของคนเรา มีทั้งคนที่สนิทและคนหน้าใหม่ที่มีเข้ามาเสมอ ใครจะมาแบบไหนเราไม่อาจรู้ได้ จะมาเปลี่ยนความคิดเรา หรืออาจทำให้เราไขว้เขวได้ ที่สำคัญคือ เราต้องรักษาจุดยืนของเราไว้ อย่าปล่อยให้คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักคุณดี มาทำลายจุดยืนของคุณ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก แรงบันดาลใจดีๆ จากสายตายาว บางทีเราก็คิดว่าเราเก่ง เรารู้ดีหมดทุกอย่าง ไม่มีใครรู้ดีเท่าเรา แต่เชื่อเถอะ โลกเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เราไม่รู้ยังมีอยู่อีกมากมาย จงทำตัวให้โง่ และกระหายตลอดเวลา สตีฟ จ็อบส์ แรงบันดาลใจดีๆ จากสายตายาว
หลายคนมักจะเสียใจกับความผิดพลาดของตัวเอง ทำพลาดแล้วพลาดอีก ทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ แต่ก็มีบางคนที่ทำแล้วทำอีก ถึงจะผิดพลาดไม่สำเร็จ ก็ยังตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำต่อไป เพราะเขาเชื่อว่า ถ้าตั้งใจยังไงก็ต้องมีวันที่สำเร็จ ผมจะไม่เสียใจในสิ่งที่ผมทำพลาด แต่ผมจะเสียใจมากๆ ถ้าผมไม่ได้ทำ เจฟ เบโซส
แรงบันดาลใจดีๆ จากสายตายาว
กับดักของการเติบโตทางด้านการเงินก็คือทำงานเพื่อเงิน หยุดทำงานเพื่อเงิน แล้วชีวิตจะสนุกกว่าที่คิด ถ้าเธออยากทำงานเพื่อเงิน ไปเรียนเอาที่โรงเรียน แต่ถ้าอยากให้เงินทำงานเพื่อเรา เธอต้องเรียนจากชีวิตจริง โรเบิร์ต คิโยซากิ แรงบันดาลใจดีๆ จากสายตายาว
เคยเห็นไหมคนที่เห็นโน่นเห็นนี่เป็นเงินเป็นทองไปหมด มองเห็นโอกาสอยู่เสมอ เห็นปัญหามักจะวิ่งใส่ รู้ว่าต้องทำยังไงในทุกๆสถานการณ์ คนจะรวยมักจะแก้ปัญหาเก่ง เห็นเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย คนจะจนเห็นอะไรก็ยากไปหมด แรงบันดาลใจดีๆ จากสายตายาว
ความคิดในสมองเป็นสารตั้งต้นของคนจะจนหรือรวย ถ้าสมองคิดว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ถ้าคิดแบบนี้โอกาสที่จะรวยคงยากแน่นอน จริงๆ แล้วไม่ใช่ทำไม่ได้ แต่ไม่ได้ทำมากกว่า แรงบันดาลใจดีๆ จาก Saytayaw
ขอบคุณสำหรับการติดตาม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะนำสิ่งดีๆ มอบให้คุณเป็นประจำ ขอบคุณครับ